สวัสดีครับกลับมาพบรายการอาจารย์วันชัย หายข้องใจใน สาม นาทีที่จะมาไขปัญหาข้อข้องใจเกี่ยวกับกฎหมายสามารถรับชมได้สองช่องทางครับช่องทางแรก FINFIN Channel บน BUGABOO.TV ช่องทางที่สอง Podcast FINFIN Channel และวันนี้ผมจะมาตอบปัญหาเรื่องอะไรไปชมกันเลยครับ หนี้มรดก พอได้ยินคำว่ามรดกหรือรับมรดกทุกคนจะรู้สึกว่าโอ้โหรวยได้เงินทองทรัพย์สินมากมายมหาศาลชื่นอกชื่นใจแต่ในทำนองเดียวกันเกิดเจ้ามรดกหรือคนตายนั้นมีหนี้สินสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านพันล้านเราเป็นทายาทผู้รับมรดกต้องรับผิดชอบในหนี้สินของเจ้ามรดกหรือเปล่า ผมขอแค่สามนาทีแล้วคุณจะหายข้องใจ ขณะที่พ่อแม่สามีภรรยาหรือลูกเต้ายังมีชีวิตอยู่เป็นคนขยันขันแข็งทำมาหากินมีทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องห้องหอที่ไร่ที่นาสารพัดเยอะแยะต่อมาตายนี่เขาเรียกว่าทรัพย์สินเราก็ได้รับมรดกในทรัพย์สินของเจ้ามรดกที่ตายลงแต่ในขณะเดียวกันครับปรากฏว่าพ่อแม่สามีภรรยาลูกเต้าขณะมีชีวิตต้องไปกู้ยืมจำนองจำนำสารพัดก่อภาระหนี้สินเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านอย่างที่ว่านี้เขาถือว่าเป็นมรดกตกทอดมายังทายาทด้วยนั่นก็หมายความว่าคนที่เป็นทายาทพ่อแม่ลูกเมียของคนตายนั้นมีหนี้สินเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราก็ต้องรับไปด้วยครับเรียกง่ายๆรักพี่ต้องรักหนี้ของพี่ด้วย <laughs> อย่าคิดแต่รับทรัพย์สินอย่างเดียวนะครับเอ้ามีปัญหาสิครับไอ้รับทรัพย์สินนี่ไม่เป็นอะไรแต่ไอ้รับหนี้สินนี่ใครอยากรับที่ไหนแล้วครับแต่กฎหมายบังคับว่าคุณจะรับทรัพย์สินอย่างเดียวไม่ได้ต้องรับหนี้สินไปด้วยครับเพียงแต่รับภาระในหนี้สินนั้นไม่เกินทรัพย์มรดกที่คุณได้รับหมายความว่ายังไงครับสมมุติว่าคุณได้รับมรดกมาหนึ่งล้านปรากฏว่าเจ้ามรดกหรือคนตายเนี่ยมีหนี้อยู่หนึ่งล้านก็จบลิเกเลิกไม่มีปัญหาอะไรแต่ปรากฏว่าคุณได้รับมาหนึ่งล้านมีหนี้อยู่ห้าแสนอย่างนี้คุณก็ใช้หนี้ไปห้าแสนเหลือห้าแสนคุณก็เอาไปเลยครับในฐานะเป็นทายาทผู้รับมรดกแต่ปรากฏว่ารับมรดกมาหนึ่งล้านมีหนี้สองล้านคุณก็ใช้หนี้เข้าไปหนึ่งล้านยังค้างหนี้อีกหนึ่งล้านกฎหมายบอกว่าคุณไม่ต้องรับผิดชอบครับเพราะคุณรับผิดชอบไม่เกินแค่ทรัพย์มรดกที่คุณได้รับอ้าวแล้วที่เหลืออีกหนึ่งล้านทำยังไงครับก็ให้เจ้าหนี้ตามไปเอากันในนรกหรือสวรรค์ต่อไปคุณไม่ต้องเกี่ยวครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็คงเข้าใจแล้วนะครับว่าเราเป็นทายาทต้องรับทั้งทรัพย์สินและหนี้สินอย่าสักแต่ว่าดีใจอย่างเดียวนะครับก็อาจจะต้องรับภาระอย่างนั้นแบบกล้ำกลืนฝืนทนก็ได้แต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นเจ้ามรดกจะตายเนี่ยอย่าสร้างเวรสร้างกรรมไว้ให้กับลูกหลานนะครับจะตายทั้งทีก็ตายให้สบายๆตายอย่างมีความสุขไม่สร้างเวรสร้างกรรมไว้ให้กับทายาทต่อไปครับ ใครอยากปรึกษาเรื่องอะไรฝากไว้ได้ที่สองช่องทางนี้เลยนะครับและครั้งหน้าผมจะมาตอบปัญหาเรื่องอะไรของใครอย่าลืมติดตามกันนะครับ